แวงตำบล
สุวรรณภู
กอกนะคะอยู่ที่อำเภอนาโพนี่แหละค่ะ
มิ
แต่ว่า
เช้าวันที่สิบห้า
ส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบก็พบว่ามีคนถูกยิงชื่อว่านายวรินทร์สิงห์โยอายุ ยี่สิบเอ็ด โดนเข้าที่กลางหลังกระสุนฝังใน
มกราคม
แล้วก็มีคนเจ็บก็คือพ่อ
สองห้าหกสาม
ของนายวรินทร์นะคะ ชื่อว่าคุณไพฑูรย์อายุ ห้าสิบสาม
แต่เช้าเลย
หน้านี่บวมไปหมดเลยนะคะ
เจ็ดนาฬิกา
ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
สามสิบสามนาที
อายุตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบหก รวมกันเป็นแก๊งชื่อว่าเอฟซี
ประชาชนมากมาย
ขนมหวานนะคะ ชื่อแก๊งเขานะ
นี่ประเทศอะไรเนี่ยมารถบัสเลย
เอฟซี ขนมหวาน มากันสิบคนค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่อง
ดูเนี่ย
แล้วก็ตะโกนก่อกวนอยู่หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
คุณป้าประเทศอะไรเนี่ย
จากนั้นวัยรุ่นสามคนก็มุ่งตรงเข้ามาทำร้ายนายวรินทร์ถึงในบ้าน
<laughs> ศรีลังกาวะ
โดยไม่สนใจเสียงตะโกนห้ามปรามของพ่อแม่ของนายวรินทร์
ไม่ใช่
ซึ่งนายวรินทร์ผู้ตายเนี่ยนะคะ ก็ได้วิ่งหนีไปที่หลังบ้าน
นี่ถ้าอย่างนี้คนจีนเนี่ยถือธงนี่คนจีน
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด คือถูกยิงขณะวิ่งหนีเข้าไปหลังบ้าน
นี่คนจีนเนี่ย
เพราะฉะนั้นกระสุนก็เลยเข้าไปที่กลางหลังนะคะ
คนจีนต้องต้องมีธง
แล้วนายวรินทร์ก็ล้มลง
แล้วก็เดินเป็นขบวน
ผู้เป็นพ่อพยายามเข้ามาช่วยลูกชายค่ะ แต่กลุ่มวัยรุ่นที่มากันสิบคนก็ทำร้ายจนแกบาดเจ็บสาหัส
ไอ้พวกดำๆนี่แอฟริกาวะ
หลังเกิดเหตุคนร้ายแยกย้ายหนีไปนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้า